ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายทำความเหี้ยของเซ็นอืสึและความตลกและความฮาของพวกแม่งอะ
อย่าแยงชะมัดเลยเจ้าบ้านั่นบังอาจมารังแกเนสโกะจังที่น่ารักของฉัน ปลาสนีปลาหัวพ่อ ใครขว้างอะไร
ทำอะไรน่ะ อย่า
ไอ้ทานใส วันนี้ไอจะขยี้ยูให้แหลก คอยดู เวอร์ชันตลก
แล้วนี่ก็คือตอนจบของเรื่องราวเหี้ยๆของเซ็นอืสึนี่ก็คือเวอร์ชั่นสุดหล่อเท่ก่อนจบคลิป
เป็นไงล่ะหล่อเท่ไหมล่ะ แต่คลิปมันก็จะไม่มีวันจบ เพราะนี่มันก็แค่ครึ่งของฉากเอง มันยังมีอีกหลายท่าที่เอเซดิสึมันจะทำ นี่นี่ นี่ก็คือเวอร์ชั่นหล่อเท่เวอร์ชั่นสุดท้าย แกทำอะไรกับตำ แกมาแอะบังอาจมาแดกตำของฉันอย่างนั้นเหรอ ส้มของฉันน่ะ ขอโทษ ขอโทษ คนที่กินส้มของฉัน มันต้องตายหาสถานเดียว มึงก็ทำกับกูได้ แค่ส้มก้อนเดียวเองไอ้เวร ได้โปรดหยุดเถอะกูกลัวแล้วเดี๋ยวกูซื้อให้กินวันหลัง กูไม่รับเงินจากคนแปลกหน้า ตายหาไปซะแดกส้มของกู ไอ้เป็นมุมเวร